กูตสูตร ว่าด้วยเรือนยอด สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย กลอนแห่งเรือนยอดอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งหมดนั้นไปสู่ยอด น้อมไปสู่ยอด ประชุมเข้าที่ยอด ยอดแห่งเรือนยอดนั้น บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่ากลอนเหล่านั้น แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล ฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่ 6 มูลคันธสูตร ว่าด้วยกลิ่นที่ราก สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ไม้มีกลิ่นที่รากชนิดใดชนิดหนึ่ง ไม้กะลำพัก บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่รากเหล่านั้น แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล ฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่ 7 สาระคันธสูตร ว่าด้วยกลิ่นที่แก่น สาวัตถีนิทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม้มีกลิ่นที่แก่นชนิดใดชนิดหนึ่ง จันแดง บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่แก่นเหล่านั้น แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล ฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่ 8 ปุพพคันธสูตร ว่าด้วยกลิ่นที่ดอก สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ไม้มีกลิ่นที่ดอกชนิดใดชนิดหนึ่ง มะลิ บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าไม้มีกลิ่นที่ดอกเหล่านั้น แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล ฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่ 9 กุฏราชาสูตร ว่าด้วยพระราชาผู้เลิศ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย พระราชาผู้น้อย ชั้นต่ำ เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งหมดนั้น ย่อมเป็นผู้ตามเสด็จพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิ บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าพระราชาผู้น้อยเหล่านั้น แม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล ฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่ 10 จันทิมสูตร ว่าด้วยพระจันทร์ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย แสงสว่างแห่งดวงดาวชนิดใดชนิดหนึ่งทั้งหมดนั้น ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่16แสงสว่างของพระจันทร์ แสงสว่างของพระจันทร์บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าแสงสว่างของดวงดาวเหล่านั้นแม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูลฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่11สุริยสูตร ว่าด้วยพระอาทิตย์ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในสรทสมัยท้องฟ้าบริสุทธิ์ปราศจากเมฆ พระอาทิตย์ขึ้นไปสู่ท้องฟ้าย่อมส่องแสงและแผ่แสงไพโรจน์ กำจัดความมืดอันมีอยู่ในอากาศทั่วไปแม้ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูลฉันนั้นเหมือนกัน จบสูตรที่12